All New Wave 125 ล้อแม็กสีขาวแดงปี 2023 นะ สีนี้สวยมากนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ปล่อยอีก 1 คันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับสำหรับเดือนมีนานะฮะก่อนจะถึงเมษาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะเวฟ125 นะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีแมวบองปโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคนียเดอร์บาเดอร์สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยใช้รุ่นนี้นะครับหรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าในแต่ละเขตพื้นที่ของเพื่อนพี่ๆนะขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีเวฟ125 นะครับรอปล่อยนะครับแล้วก็รอส่งลูกค้านะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มีเวฟ125 นะฮะตัวล้อแม็กสีขาวแดงปี 2023 นะครับมารีวิวแล้วก็แนะนำให้นะครับนี่ฮะสีของเขาก็จะเป็นสีขาวตัดสีแดงนะครับเป็นสีแดงตัวใหม่นะครับผมแดงตัวนี้นะครับแล้วก็สีขาวก็จะเป็นสีขาวนวลๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบขาวๆนะครับผมว่าตัวนี้สีนี้สวยมากนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นเบาะแดงนะครับนี่ฮะเบาะแดงตัดสีดำนะฮะผมว่าก็เข้านะครับผมนะก็มีสีแดงแล้วก็สีดำแล้วก็ตัดด้วยไฟเบอร์สีขาวนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับเวฟ125 ตัวล้อแม็กตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะระบบไมค์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็จะเป็นสีแดงเข้มนะฮะเป็นแดงใหม่ของ Honda เลยนะครับผมนะฮะอันนี้แดงคนละตัวกับตัวเวฟ110นะฮะตัวแดง125นี่จะเข้มกว่านะครับแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจล็อก2ชั้นนะครับแล้วก็จะมีที่ใส่ของนะฮะตรงช่องตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับสวยนะครับสีนี้นะครับผมว่าสวยมากนะครับตอนนี้ก็ขายดีนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะตัวล้อแม็กนะครับ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่4สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กก็จะมีสีขาวแดงนะฮะแดงเทาดำเทาแล้วก็เทาน้ำเงินนะครับในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอันนี้เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะตัวนี้จ่ายรับรถนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับจ่าย 57,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงตัวนี้นะฮะก็สามารถแอดไลน์นะฮะเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 1577129 นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ตัวนี้บังโซ่นี่จะเป็นสีบรอนซ์นะครับถ้าเป็นตัว110ล้อแม็กนี่จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับแต่ถ้าเป็น125นี่จะเป็นสีบรอนซ์นะ ตัวนี้ยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับขนาด 2.75 นะครับหรือว่า 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้เป็นระบบยางในอยู่นะครับเนี่ย สวยนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับผมว่าลายนี้สวยนะครับสำหรับล้อแม็กลาย 5 ก้านนะฮะสีดำด้านตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ยางเขาใหญ่มากนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับสายบรรทุกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะ ถ้าเน้นแบบแรงทนประหยัดน้ำมันนะฮะก็ต้องเอาแบบระบบเกียร์แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ แต่ส่วนมากนะครับพี่ๆที่ขับวินแล้วก็ขับส่งของนะครับแล้วก็วิ่งงานนะก็บอกว่า125นี่ใช้ดีมากนะครับเพราะว่าขับนี่ออกตัวดีนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ อันนี้เป็นการสอบถามเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาตรวจเช็คนะครับผมนะ ตัวนี้ก็รถผลิตวันที่ 11 มีนานะฮะ2566 นะก็คือผลิตนะฮะปี 2023 นะตัวนี้ก็จดทะเบียนปี 2023 เลยนะครับสำหรับ All New Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 สี ขาวแดงตัวนี้นะฮะถังนี่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะนี่ฮะถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ U-Box ก็ใหญ่นะครับ U-Box นี่ใส่ของได้เยอะมากนะครับนี่ฮะ ในส่วนของการรับประกันนะฮะ Honda ก็รับประกันทั้งคันนะครับ3 ปีนะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่นะฮะสมุดรับประกันนะก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับนี่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพยายามเอาติดรถไว้เลยนะครับเวลาเข้าไปตรวจเช็ค ในช่างของเราก็จะเปิดดูตัวนี้นะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็คือ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาตัวรถนะครับ 56,500 บาทนะครับ แต่ว่าทางร้านก็จะมีค่าโอนนะฮะแล้วก็ค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะครับ ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะทางร้านของเราขายอยู่ที่ 57,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะฮะ ในส่วนของประกันรถหายอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับถ้าทำก็ จ่ายเพิ่มอีกปีละ950 บาทนะครับ ในส่วนของเงินดาวนะฮะตอนนี้ทางร้านก็จ่ายรับรถอยู่ที่400 บาทนะครับส่งงวดอยู่ประมาณ 2,400 นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยนะฮะตอนนี้ก็ดอกเบี้ย 1.09 นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะฝาครอบคลัตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับไอตัวสีแดงๆนี่เห็นเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามันคืออะไรนะตัวนี้เป็นสายแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราต่อนะครับเราก็จะเอาแบตเตอรี่ แล้วก็เอาสายนี้ขึ้นไปต่อนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะตรงคอนโซลสีดำตรงนี้นะครับ นี่ฮะแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบท่อนะฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะสวยนะครับผมว่าฝาครอบท่อแบบนี้สวยนะครับ ใส่น็อตตัวเดียวนะครับ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบสีขาวๆนะครับ ตัวนี้ไฟรีนะฮะไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดานะฮะส่วนไฟหน้านี่เป็นแบบ Full LED นะครับ Full LED นี่ก็กลางคืนก็สว่าง มากนะครับแล้วก็เป็นสว่างออกขาวๆนะจะไม่เหลืองเหมือนหลอดนะครับ ส่วนกระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะสวยนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับตะกร้าหน้าก็ชุดละ371 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับ ส่วนล้อหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบดิสเบรกหน้านะข้างหลังนี่เป็นดำนะฮะส่วนข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกก็ใช้ของ v ีเรเบอร์ขนาดยางก็ 70/90 นะฮะขอบ17 นิ้วนะครับ ในส่วนของฝาสูบก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะครับ1ลูกสูบ2วาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่50 มิลนะครับถ้าเป็นตัว 2022 นี่ลูกสูบ52 มิลนะฮะแต่ตัวนี้ลูกสูบ50 มิลนะแต่ว่าช่วงชักตัวนี้ 63.1 นะครับก็คือช่วงชักเขาจะยาวกว่าตัวเก่านะครับแต่ว่าลูกสูบเขาเล็กลงนะฮะเน้นประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ยสวยนะครับผมว่าสีนี้สวยมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆก็ สั่งจองมาเยอะนะครับสำหรับสีขาวแดงนะครับก็มีสีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับในส่วนของราคาตัวนี้ก็คือราคาที่ร้านนะฮะฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับสำหรับ All New Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็จะมีรุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กก็จะเป็นตัวนี้นะครับราคาก็ 55,500 นะครับสำหรับล้อซี่ลวดส่วนล้อแม็กนี่ก็ 57,500 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ